ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากหายไปนานนะครับวันนี้ผมมารีวิวในเรื่องของเครื่องดูดฝุ่นนะครับสำหรับใช้ภายในรถยนต์นั่นเองครับนะครับสำหรับถ้าที่อยู่ที่คอนโดอยู่หอพักหรืออะไรต่างๆไม่มีความสะดวกในเรื่องของการไปดูดฝุ่นที่ร้านหรืออะไรต่างๆนี่นครับก็สามารถพิจารณาดูตัวนี้ได้นะครับก็คือตัวนี้จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นของมี่นะครับเป็นชื่อรุ่นว่ามี่แบคโฮพรีเมียร์มินินะครับตรงนี้ก็จะค่อนข้างเล็กและกระทัดรัดเลยนะครับตรงนี้ก็คือเป็นสเปกแรของเขานนะก็็คือเป อินพุตไฟนะครับในแบตเตอรี่เนี่ยมีขนาด2,000มิลลิแอมป์นะครับอินพุต5โวลต์2แอมป์นะครับก็เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์แบบปกติทั่วไปนะครับเป็น USB Type C ด้วยนะครับตรงนี้อ่าอยู่นี้เลยครับก็คือค่อนข้างสะดวกเลยนะครับตรงนี้ครับแล้วก็ความแรงนะครับมี2ขนาดนะครับสเปคแล้วก็ไม่ต้องดูอะไรครับตรงนี้กล่องข้างในมันก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับเรามาดูการใช้งานเลยดีกว่านะครับก็คือตรงนี้จะเป็น ในส่วนของเครขึ้นบุหฝุ่นก็จะประมาณนี้เลยนะครับเปิดได้นะครับประมาณนี้นะ,ะตรงนี้ก็ดูดฝุ่นเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรองนะครับไส้กรองก็สามารถถอดออกมาล้างได้ไส้กรองจะมี2ชั้นนะครับชั้นแรกจะเป็นสแตนเลสที่เอาไว้กันของเม็ดสีขนาดใหญ่แล้วก็เส้นผงอะไรอย่างงี้นะครับส่วนข้างในเนี่ยก็จะเป็นพิพาร์ฟิลเตอร์นะครับก็เป,เปิดให้ดูนี่นะข้างในจะเป็นพิพาร์ฟิลเตอร์อย่างงี้นะถอดดูเนี่ยจะมีที่งัดออกมาแล้วก็บุ๋นถอดออกมาจะเป็นอย่างงี้ สเตนเลสก็ต้องถอดอีกชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้จะมีฝุ่นอยู่เดี๋ยวผมถอดให้ดูอย่างนี้นะครับฝุ่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมขอก็บกลับไปก่อนนะครับนะอย่างนี้เลยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับลมที่ถูกดูดออกมาก็จะผ่านออกทางท้ายของเครื่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสามารถใช้งานได้ดีไหมนะครับผมใช้งานมาเป็นระยะเวลาประมาณ 3- 4เดือนผม ให้ผ่านนะครับโอเคเลยนะครับก็คือมีความสะดวกกระทัดรัดเล็กกะทัดรัดแล้วก็ใช้งานดูดฝุ่นอะไรโอเครวดเร็วนะครับไม่ต้องยุ่งยากเสียสายไฟเดี๋ยวไปดูเลยครับตรงนี้ครับก็จะเป็นส่วนประกอบของเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ทั้งหมดนะฮะก็จะประกอบด้วยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวฐานนะครับเป็นตัวที่มีแบตเตอรี่อยู่นะครับเป็นตัวที่มีมอเตอร์ดูดอยู่นะครับอยู่ภายในนะครับดูดลมมาแล้วก็ปอกทางตูดนะครับส่วนที่2ก็จะเป็นตัวฟิลเตอร์ตัวฮิปป่าฟิลเตอร์นะฮะน่าจะเป็นแผ่นที่ มีความยืดหยุ่นพอสมควรไม่ทราบว่าทำมาจากวัสดุกระดาษหรืออะไรยังไงผสมยางหรืออะไรยังไงฮนะก็คือฝุ่นที่ดูดจะถูกดูดออกไปจากด้านนอกเข้าไปในซอกและผ่านเข้ามาด้านในด้านในก็จะสะอาดนะครับเพราะว่าไม่มีฝุ่นเล็ดรดเข้ามานะครับตรงนี้คือส่วนที่ต้องทําความสะอาดนะครับและอาจจะมีอะไรเปลี่ยนนะครับโอเคส่วนที่3าก็จะเป็นตัวสแตนเลสอ่าปองนะครับอีกชั้นหนึ่งสำหรับกันเม็ดหินขนาดใหญ่แล้วก็พวกเส้นผมต่างๆส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตัวหัวดูดนะฮะ ก็จะเป็นนะครับโปร่งใสอย่างนี <T> ้นะฮะแล้วก็เป็นหัวดูดพร้อมกับมีตัวในส่วนของแปลงมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้งานเป็นอย่างไรนะครับผมครับเดี๋ยวเรามาประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกันเลยนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้เราเคาะขี้ฝุ่นออกไปขี้ฝุ่นที่ออกไปเนี่ยโอ้โหเนี่ยดูสิครับเนี่ยนี่คือขี้ฝุ่นที่ออกมาจาก h ีป้าฟิลเตอร์นะครับเดี๋ยวเรามาใส่เข้าเลยนะครับตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่อย่างนี้นะฮะใส่ล็อกเข้าไปหมุนนะครับเข้าล็อกนะฮะ เห็นไหมครับมีล็อกอยู่โอเคเมื่อได้ตัวนี้แล้วเราก็มาใส่ในตัวนี้ต่อนะฮะตรงนี้ก็จะมีเขี้ยวล็อกเหมือนกันอ๋อตรงนี้ใส่ยังไงก็ได้ไม่มีเขี้ยวล็อกครับคือใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปยังไงก็ได้ใส่เข้าไปมุมไหนก็ได้นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นเขี้ยวล็อกนะเห็นไหมครับต้องหันนะฮะเข้าแล้วครับตรงนี้ อันล็อกบิดไปที mm ่ล็อกนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดเครื่องดูดฝุ่นครับเครื่องดูดฝุ่นจะมี2ระดับอันนี้เป็ระดับปกติกดอีกครั้งจะเป็นระดับที่สองนะครับกดอีกครั้งจะปิดโอเคตรงนี้ครับจะเป็นเศษขยะภายในรถนะครับก็คือรถใช้งานทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วมีเศษดินเศษหินเล็กน้อยๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำการใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดออกมา ครับตรงนี้คือใช้งานจริงอยู่แล้วนะครับไม่มีการเมคเดี๋ยวเรามาดูเลยครับอาจจะไม่ดีเท่าเครื่องดูดฝุ่นของไฟ220โวลต์ที่เจียบลักนะครับแต่ก็พอแก้ขัดได้นะครับตรงนี้ คือไม่มีเศษดินหลงเหลือเศษหินเม็ดหินไม่ดดินหลงเหลืออยู่แน่นอนนะครับผมตรงนี้ครับตรงนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งครับจะค่อนข้างสกปรกเลยครับอ่าตรงนี้ดูเลยตรงนี้จะมีค่อนข้างสกปรกแล้วก็มีเม็ดกรวดขนาดใหญ่ด้วยเดี๋ยวผมจะทําการดูดออกมาดูนะฮะว่าสามารถว่าให้เพื่อนเพื่อนพี่นาดูเองแล้วกันนะครับ เอาครับพอใช้งานเป็นระยะเวลาได้พอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าภายในนะครับมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เราเปิดขึ้นมาเลยนะฮะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนดูนะนี่นะโอ้โหเป็นไงครับภายในรถนะครับโอ้โหสกปรกมากนะฮะนะครับโอเคนะครับมีประสิทธิภาพนะครับก็สะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นที่เสียบสายไฟ นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ